อันนี้เสาเข็มของตึกนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกใบหยกนะครับ ห้องอาหารที่สูงที่สุดในประเทศไทย คืนนี้เราจะทานอาหารที่นี่แล้วก็นอนพักที่นี่นะครับ ตอนนี้บิวตี้อยู่ชั้น แปดสิบสาม เนอะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ สูงมากอ่ะ ดูสิ เอ๊ะ สูงมากเลย ดูสิ
ใช่แล้วค่ะ
สูงขนาดไหนอยากรู้ไหม
โอ้โห
เออ
เห็นที่พักอีกเนี่ย
ใช่ เห็นที่พักเยอะแยะเลย
เห็นสระว่ายน้ำ
ใช่
แต่จะมืดหน่อยนะ
เหมือนเมืองของเล่นเลยดูสิ กรุงเทพเหมือนเมืองของเล่นไปเลยบิวตี้
อันนี้กลายเป็นของเล่นแล้วก็ตึกตึกพวกนี้สูงกว่า
ตอนนี้เราอยู่ชั้น แปดสิบสี่ ของตึกใบหยกสอง พาน้องบิวตี้ขึ้นมาชมวิว เดี๋ยวจะอุ้มดู
ก็ดูพื้นนี่พื้นเที่ยว
เออ คือมันขยับได้ดูสิ ไม่ต้องเดินเลย มันหมุนไปเรื่อยๆ
กินเที่ยวพัก
แล้วก็ไอ้ด้านบนใช่ปะที่เขาเป็นแบบโฆษณาหมุนอะ
อันนี้ทีเด็ดเลยก๋วยเตี๋ยวชาบูครับ มาแล้วที่ชิมแล้วเด็ดครับเด็ด ถ่ายเชฟเราหล่อเลย อ๋อ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โห
อาหาร อาหารตอนกลางคืนแบบบรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ
อืมค่ะ
มาดูหมวกเชฟสิ
โอ้โหหมวกเชฟสวยจริงๆเดี๋ยวขอเชฟไปใส่ที่บ้านดีกว่า
ไม่ได้ของเขา นี่คือกอล์ฟเอาของที่นี่ ของตึกใบโยก เดี๋ยวนะมันจะหล่นตรงนี้ด้วยนะดูนะ
เอ๊ะขอให้ตีกอล์ฟ
โอ๊ย
กลายเป็นหยอดกอล์ฟไปแล้ว
หล่น
จ้า ให้ตีกอล์ฟลูกไม่ได้ให้แทงกบ เขี่ยไป เออ ใช่ เออ
ไปกินหน้าค่ะลมแรง แรงมากเลยค่ะ
โรงแรมอะไรอ่ะ
ใบโยกค่ะ
โอ้ใบหยกอ่ะโอ้โหตอนนี้เราสูงมากเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่ชั้น
ชั้นที่
แปดสิบเอ็ด
โอ้โหชั้นที่แปดสิบเอ็ดสูงจริงๆสูงจริงๆเออ
ตึกใบหยก สูงเท่าพ่อแน่นอนเพราะว่าพ่อเป็นตัวแบบนี้แต่ตึกใบ
เออ
หยกมันก็จะ มีประมาณเหมือนเหมือน เหมือนที่พ่อตัวสูงนะ
อ่ะโอเคค่ะแค่นี้นะเดี๋ยวไปตักอาหารก่อนเนอะ
อ่า
โอเคให้ดูวิวนิดนึง โอเคอาหารเช้าบิวตี้มาแล้ว เนี่ยบิวตี้ เช้านี้กินอาหารเช้าเลยนะ เย็นนี้เราก็มาฝากท้องที่ร้านอาหารวนาเลนะครับ อยู่แถวบางขุนเทียนชายทะเลครับผม เสร็จแล้วก็มาต่อที่ร้านอาหารวานาเลซีฟู้ด
ตอนนี้อยู่ที่รังนกค่ะ
เนื้อแดดเดียวหอยลายผัดชา ไข่เจียวธรรมดา เดี๋ยวที่ชอบกิน แล้วก็ปลาหมึกอะไรเนี่ย
ปลาหมึกซาซิมิ
ปลาหมึกซาซิมิ ปลาหมึกผัดกะปิ น้ำจิ้มซีฟู้ดหม่าม้าเด็ดๆ น่ากินไหมคะ
ไม่เย็นมากเลยค่ะ กินเที่ยวพัก
คืนที่สองเราก็มาพักที่โรงแรมไลเคอร์นะครับ แถวพระรามสอง ราคาดีครับพันกว่าบาท มีอาหารเช้าที่จอดรถดีครับผมห้องสะอาดใช้ได้ เรามาพักแถวพระรามสองนี่ก็เพราะว่าเราจะพาน้องบิวตี้ไปเที่ยว central พระรามสองนะครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้หนูว่าอยู่พระรามสองค่ะ กินเที่ยวพัก เพมอนโดค่ะ
เคมันโดเนาะ
ค่ะแล้วค่ะ นี่ตอนนี้หนูมาถึงแล้วตรงนี้มีสไลเดอร์
ไหนโอ้มีสไลเดอร์ตรงนี้อีกอ่า
ใช่แล้วค่ะ กำลังต่อคิวอยู่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะ
อย่าลืมถ่ายคลิปหนูมาเล่นด้วยนะ มันจะมีโซน
ค่ะโอเคค่ะผ้าอะไรอะบิวตี้
มันคือผ้าของอันนี้
หรอมันเป็นยังไงอะ
มันจะแบบอุ้ยแต่ก็ตกเข้าไปก็ปลิวออก
อ๋ออย่างนี้เหรออ่ะเอาลองดูสิลองให้ป๊าป๊าดูหน่อยสิ โอ้ยปุ๊บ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 โอ้โห โอ้โห โอ้มันปลิวออกมาอย่างนี้เลย โอ้โห
สนุกมากเลย
มันเท่จริงๆเลยอ่ะ
ได้สนุก
เอาเอามันค้างอ่ะมันค้าง บิวตี้บิวตี้ บิวตี้อันนี้มันค้างอันนี้มันค้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออไปแล้ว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 โอ้โห โอ้อย่างนี้เอง เอาปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป โอ้ไหวไหมเนี่ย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  โอ้ ไปแล้ว ว้าว
มีคนบอกว่าหมาป่วย
เออหมาตัวนี้ป่วยเหรอ
หนูต้องอาบน้ำ
อ๋ออาบน้ำให้หมาเหรอ โอ
เรียบร้อยแล้วค่ะหนูก็ต้องฉีดยา
้ โอ้ฉีดยาด้วยฉีดยาด้วย
ก็จะ เอาเชื้อโรคที่น้องหมามี มีมาส่องดูว่ามันคือเชื้อโรคอะไร
อ๋อเหรอ
ที่
ซิมาเชื้อโรคอะไรอ่ะลูก
อันตราย เรามาดูเชื้อโรค
เหรอ
เฮ้ย หลุดทำไงดี มันใช้ยังไงอ่ะ อืมอะไรอ่ะ
มีไหมมีเชื้อโรคไหม
โอ้ไม่เชื้อโรคมันในตัวมันยาวมากเลยนะ
โอ้โห มันต้องเป็นตัวไวรัสแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
เราก็จะมี ยาให้มันกิน
อืมมียากิน
ใช่ กับยาฆ่าเชื้อโรค
อืม โอ้โอ้ยโอ้ยดีจังเลยดีจังเลย
นี่จะมีอาหารกับมีอาหาร
น้องหมาบอกดีจังเลย มีอาหารด้วยโอ้โห
อาหารกับ เหมือนเป็น
โอ้อ่ะ
กับเป็น เป็นยา กับผสมกับอาหาร
เอาเหรอนี่ไงหมาน้องหมาเป็นอาหารแล้ว ไม่ใช่เหรอ เอาเทก่อนเทก่อน
หายแล้ว
อ๋อ เอาหายแล้วโอ้ดีจังเลย
หายแล้วต้องดูก่อนว่ามันมีเชื้อโรคไหม
ไหนดูซิดูซิดูซิ
ดูหน่อยนะ
โอ้โห
ดูเชื้อโรคจะเริ่ม เริ่มตายแล้วเชื้อโรค
อ๋อเชื้อโรคตายแล้วเหรอดีจริงๆเลย
เชื้อ โรคมันเริ่มตายนิดนึงนะแต่มันก็ยังมีอยู่นะ เชื้อโรคมันตายแต่น้องหมาไม่ได้ตาย
อ๋อน้องหมาไม่ได้ตายโอเคค่ะเก่งจังเลยคุณหมออันนี้เล่นยังไงลูกมันคืออะไร
ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็เราก็กระโดดกด
อ๋อเหรอ โอ้เดี๋ยวขอดูหน่อยซิมันเล่นยังไง มีแบบนี้ด้วยอ่ะ บิวตี้เข้าไปอยู่ในทีวีอีกแล้ว แปดร้อยสิบคะแนน เอามามามา เอามันสไลเดอร์ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห
จะเป็นคนถ่ายกล้องได้ไหมเฮ้ยตอนนี้ ตอนนี้ อยู่กันข้างบนแล้วอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยอยู่ในถ้ำแล้วจะมาตรงไหนเนี่ย เออ ลองทางนี้สิว่าหวังว่ากล้องไม่หล่นนะ หนึ่งสองสาม โอ้ย สนุก ตอนนี้จะพามาขึ้นทางใหม่แล้วนะโอ้ย ขึ้นบันไดก่อน อุ้ย เหมือนที่นี่จะสนุกมากแล้ววันหลังใครอยาก มาก็มาได้เลยนะ อยู่ที่เซ็นทรัล คิรีเลยนะ อยู่ที่ central พระรามสอง เออ เดี๋ยวพาลงเลยเด้อ one two three โอ้ย สนุกจัง
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my loo, my darling. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
โอเคไหมบิวตี้
เอาไม่เอาไปค่ะ
โอเค โอ้เสร็จแล้วเล่นเครื่องเล่นเสร็จแล้วก็มาต่อที่ไอศครีมเดลิครีมใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ดูหนูกินไอติมละ
อ่ะเดี๋ยวดูสิดูสิ ว้าย โอ้ทริปนี้กรุงเทพสามวันสองคืนเราเที่ยวหลายที่เลย
ใช่แล้วค่ะ
เนาะ เดี๋ยวเรากลับนครสวรรค์กันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
คิดถึงพี่โมพี่ฟางแล้ว
แต่ก่อนอื่นต้องไปบ้านอาโกก่อนนะเกิดอาโกอยู่ก็ เอาไปได้เกิดอาโกไม่อยู่ก็ไม่ต้องไป
อ่าโอเคค่ะ บ๊ายบาย จบคลิปค่ะ
กินเที่ยวพัก